สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่านะครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยตลอดหนึ่งสัปดาห์มีเรื่องอะไรบ้างวันนี้เราคุยกันคุยกับอาจารย์เสรีเลยอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ชวนอาจารย์คุยเรื่องแรก <coughs> ในฐานะที่อยู่พระรามเก้าในฐานะที่อยู่ลาดพร้าวฝนตกหนักๆอย่างนี้ทำยังไงดีครับอาจารย์
เอ้า เราก็ต้องไปคุยกับเทวดาแล้วมั้ง
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
ก็ฝนตกเป็นเรื่องของฟ้าดินใครจะไปทำอะไรยังไงได้
อ่า
เพียงแต่ว่ากทมก็ต้อง เอ่อดูข้อมูลจากกรมอุตุสักหน่อยหนึ่งว่ามันจะหนักหนาแค่ไหนอย่างไร
ครับ
แล้วก็เตรียมการเรื่องเครื่องสูบน้ำเรื่องอะไรต่างๆ เพื่อจะได้ไม่มีน้ำขังรอระบาย
อ่าจริงๆที่ชวนอาจารย์คุยอย่างนี้นะครับต้องบอกว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะมีปัญหาน้ำหลากจากภูเขาทุกคนมีปัญหาหมดเพราะฝนตกหนักกรุงเทพเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวาระซวยแห่งชาติ <laughs> เป็นวันศุกร์ เงินเป็นต้นเดือนเนาะปกติศุกร์ต้นเดือนรถก็ติดอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ฝนตกก็จำได้เลยลาดพร้าวเนี่ยสี่โมงห้าสิบห้านาทีเริ่มตกหนักและหนักมาก
ก็คนไปไหนก็สองชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่
อ่าเป็นส่วนใหญ่ซึ่งจริงๆเนี่ยเอาจริงคนกรุงเทพหลายคนบอกเราชิน กับเรื่องแบบนี้แต่เราอยากให้มีการแก้ปัญหาได้สงสารผู้ว่ากทมเหมือนกันคนก็ไปโจมตีท่านเยอะ
คือหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นปัจจัย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ขนาดท่อของเรา ก็เล็กเกินไป
ครับ
นะคะ คนที่มักง่ายก็ทิ้งขยะลงไปอุดท่อซึ่งการที่จะล้างท่ออะไรต่างๆมันก็ไม่ทันการ
ครับ
นะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยถนนหลายที่หลายแห่ง
ครับ
ก็เป็นแอ่ง
ฮะ
นะนี่คือนี่คือปัจจัยหลายๆอย่างนะคะส่วนเรื่องฝนฟ้าอากาศจะตกมากตกน้อยเราคงทำอะไรไม่ได้
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเราทำงานเชิงรุกก็คือเราต้องฟังนะคะคำทำนายของกรมอุตุในวงเล็บที่คาดหวังว่าแม่นนะคะ
อ่า <laughs>
แล้วเราจะได้เตรียมการได้ว่าเขตนั้นจะเป็นยังไงเขตนี้จะเป็นยังไงเราจะต้องเตรียมสูบน้ำตรงไหนอย่างไรมันจะได้ไม่มีน้ำขังรอระบาย
ครับ อืม เอาไว้อย่างนี้ อย่างที่อาจารย์บอกมันมีหลายอย่างที่แก้ได้ง่ายสุดคือเราก็ไม่ทิ้งขยะเนอะอาจารย์เนาะไอ้ไอ้พวกท่งพวกท่ออะไรมันอาจต้องรอหน่อย
ใช่ คือเราจะไปหวังภาครัฐอย่างเดียวไม่ได้เราต้องร่วมมือกัน
ครับ
ภาครัฐเขาก็มีหน้าที่สูบเขาก็มีหน้าที่ลอกนะคะ
ของเขา
แต่เราก็มีหน้าที่ที่จะทำให้ท่อสะอาดสะอ้านด้วยการไม่ทิ้งอะไรลงไป
อืม
ก็เป็นลานน้ำท่วมน้ำหลากมาพี่ตกใจมากอะ
ครับ
ที่นอนก็มี
มีครบเลย
เก้าอี้ก็มี
ก็มีมีครบเวลาเวลาเห็นขยะทีไรเนี่ย
ทิ้งอะไรขนาดนั้นไม่เข้าใจเลย
ฮ่า
คือแค่ของชิ้นเล็กๆที่ว่าก็ไม่ควรแล้วอะ แต่นี่เขาทิ้งกันชิ้นใหญ่ขนาดนั้นนี่มันคืออะไร
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเราต้องไม่ชินแล้วเราต้องอย่างที่อาจารย์บอกเราเห็นปัญหาชัด ในส่วนที่เราดูแลได้เราช่วยกันดูแลก่อนในส่วนที่เขาต้องเรื่องทำท่อให้มันใหญ่ขึ้นมาจะต้องใช้เวลา เนาะอาจารย์เนาะ
มันไม่ใช่แค่เวลาอย่างเดียวนะก๊อฟ
ครับ
มันเป็นปัญหาการเรียงลำดับความสำคัญของงบประมาณ
อีก
คือถ้าสมมติเขาเอาเรื่องน้ำท่วมไปอยู่เบอร์แปดเนี่ย เงินก็ต้องไปอยู่ที่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หกเบอร์เจ็ดก่อน
กว่าจะมาถึงเบอร์แปด
ถูกต้องพี่ก็ไม่รู้อยู่เบอร์อะไรนะแต่พี่ถือว่ามันอาจจะไม่ใช่เบอร์หนึ่งก็ได้
ครับครับ
มันจะมีอย่างอื่นที่มากกว่าก็ได้ใช่ไหม
อ่า
พี่เคยทำงานให้กับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนานมาละนะคะ
เฮ้อ ครับ
แล้วไม่ได้ตังค์ ปรากฏคนข้างในเนี่ยเขามากระซิบบอกอาจารย์ไม่ได้หรอกถามทำไมอุ้ยเขาเรียงลำดับว่าถ้าเกิดเขามีตังค์เขาจะจ่ายใครอาจารย์อยู่ลึกข้างใน
งั้นเอาอย่างนี้ก็จบเรื่องนี้ว่าเอาวิทำใจกันไปก่อนอาจารย์บอกว่า ไปคุยกับเทวดาเอาแล้วกันตอนนี้ <laughs> นะฮะมาดูเรื่องที่ทีมงานเขาเตรียมให้อาจารย์พูดวันนี้ดีกว่ามาดูกันว่าจะดราม่ากันไปถึงไหนบ้างเรื่องที่หนึ่งน่าจะเป็นเรื่องความเชี่ยวชาญของอาจารย์เพราะเป็นเรื่องของนางงาม เคาะแล้วตัดสิทธิ์เฌอเอมเซ่นปมพี่เลี้ยงแฝงตัวเป็นทีมงาน
สมควร
อ่าอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องสมควร ไปต่อนะในกองเดียวกันพอจบเรื่องนี้ดราม่าต่อเลยเรื่องที่สองแพรวถูกแฉเส้นใหญ่สนิทกับทีมบริหารกอง
อันนี้มันคือความชอบธรรมแต่ไม่ใช่ความผิดกฎหมาย
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมถึงชอบทำ นะครับไปเรื่องที่สามอันนี้เป็นเรื่องที่สามคนคุยกันทั้งประเทศ ฉาวซ้ำสารสาสน์ราชพฤกษ์ยิ่งเปิดยิ่งเจอ
ใช่โรงเรียนหรือ
อาจารย์ตั้งคำถามว่านี่ใช่โรงเรียนเหรอเรื่องสุดท้ายแถลงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่คาดคนคุ้นหน้าอุ้มยังไม่ฟันเจตนาฆ่าหรือไม่
แถลงเหมือนไม่แถลง
<laughs> เอางี้ สามสี่ เรื่องนี้คุณผู้ชมคุยกับอาจารย์ได้เลยนะส่งเข้ามาเลยอยากคุยเรื่องอะไรฝากชมแชทแชทแชร์ให้หน่อยเอาเรื่องแรกเรื่องสบายใจกันก่อนสนุกสนุกอย่าไปเครียดกับมันเขาบอกดูนางงามให้ดูให้สนุกโอ้โหเดี๋ยวนี้แบบ สนุกเหลือเกินเอางี้เอาเรื่องเฌอเอมก่อน
แหมก็นางงามเวลาเขาให้สัมภาษณ์มันเริ่มไม่สนุกแล้วจะดูนางงามไม่สนุกได้ยังไง
ใช่ไหมมันแบบ ฟาดกันต้องบอกว่าปีนี้เนี่ย
ถ้าจะดูนางงามให้สนุกไปดูนั่น
การ ดูเลยครับ
มิส เอ ซี ที ซี อันนั้นสนุก
<laughs> อันนั้นสนุก
ถ้าคุณต้องการสามอย่างเพื่อชีวิตพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อันนั้นดี เอางี้คุณผู้ชมต้องบอกว่า Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ปีนี้ดุเดือดอันที่หนึ่งคือ สวยๆเก่งๆฉลาดฉลาดมารวมตัวกัน
อันนี้เป็นแนวโน้มของนางงามทุกเวทีนะคะ
ครับ
ที่การศึกษาดีขึ้น
ครับ
นะคะที่เราจะใช้คำว่าโปรไฟล์อะโปรไฟล์ดีขึ้นทั้งหน้าที่การงานการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโททำงานนู่นนี่นั่นต่างๆดีขึ้นทุกเวที
อ่า ใช่เวทีนี้คือทุกคน แล้วยิ่งถ้าใครไปติดตามเนี่ยเขาจะมีการแบบให้ตอบคำถามมีคีย์วง keyword มันแสดงทัศนคติในเชิงแบบฉลาดของผู้เข้าประกวด ซึ่งมีน้องคนหนึ่งคือเฌอเอมต้องบอกว่าทำได้ดีจนทุกคนบอกว่ามงลงแน่โอ้ก็เป็นตัวเก่งไปหมดก็ปรากฏว่า ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยานะครับก็มีเรื่องจนได้คุณอ้ำผู้บริหารการตลาดและประชาสัมพันธ์ของกองเนี่ยก็โพสต์ รู้สึกว่าไม่แฟร์ต่อผู้เข้าประกวดว่าเหมือนกับว่ามีนางงามท่านหนึ่งตอนนั้นยังไม่เอ่ยชื่อเนาะสนิทกับผู้จัดการที่มาแฝงตัวอยู่ในกองประกวดทำให้ได้เปรียบคนอื่นๆซึ่งพอคุณอ้ำโพสต์พี่ปุ้ยซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารก็โพสต์เป็นไปนางเป็นไปแนวทางเดียวกัน แล้วยังพูดต่อว่านางงามคนนี้ยังบอกว่า วันที่มาสัมภาษณ์ถามว่ามีผู้จัดการไหมก็ตอบว่าไม่มี ซึ่งข้อสรุปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันที่สามสิบก็เคาะตัดสิทธิ์น้องออกไป นี่คือภาพรวมตอนนี้ก็จะเล่าไทม์ไลน์ให้อาจารย์เอางี้เอาแค่นี้ก่อนอาจารย์พอนางพอคนในกองมาโพสต์พบว่าผิดแล้วตัดสิทธิ์ถ้าอาจารย์รู้เท่านี้อาจารย์ว่ามองว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง
คือถ้าสมมุติว่าเขามีคนที่เป็นผู้จัดการของเขา
ครับ
<coughs> มาอยู่ในกองประกวด
ครับ
ได้เข้าร่วมประชุมได้เข้าปรึกษาหารือยังไงพี่ก็คิดว่าไม่ควร
ไม่ควรเนาะ เพราะเขาจะรู้เรื่องมากกว่าคนอื่น
<coughs> ไม่ควรค่ะ
อ่ะนั่นคือภาพรวมอาจารย์คิดว่าไม่ควรก็เล่าก็ย้อนไทม์ไลน์ไปก่อนหน้านี้นะครับกองเนี่ยจะมีการแถลงก่อนเฌอเอมกำลังขอพิจารณากรณีเฌอเอมชี้แจงว่า เฌอเอมเขาชี้แจงว่าตนไม่มีเจตนาทุจริตส่วนตัวเป้าของตนเองนั้นไม่ใช่มงกุฎขอให้ได้เข้าถึง final ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพร้อมจะได้มิตรภาพและได้ทำอะไรกับสังคมซึ่งพี่เลี้ยงของนางของคุณเฌอเอมนะคุณเคนก็นั่งอยู่ด้วยเขาบอกว่านั่งอยู่ในฐานะของโบรกเกอร์ เขาแบ่งเลยนะอาจารย์มีโบรกเกอร์มีกัลยาณมิตรมีพี่เลี้ยงและมีผู้จัดการโอ้แบ่งเลยซึ่งเขาบอกคุณเคนเนี่ยเป็นแค่โบรกเกอร์คือหางานงานต่องานได้งานมาแล้วก็หักกันไปซึ่งคุณเคนเนี่ยเขาบอกว่าขายงานเนี่ยมาให้คุณเฌอเอมมาสองปีแล้ว แต่ไม่รู้แต่คุณเคนเนี่ยไม่มีส่วนได้เสียในกองประกวดที่ผ่านมาเข้ารอบได้เออที่ผ่านเข้ามาเนี่ยก็เป็นตัวเฌอเอมเองแล้วมันเรื่องมันมีเฌอเอมเนี่ยเขาไปบอกกองประกวดว่าเขาอะ สุขภาพไม่ดีเขาป่วยบ่อยเขาเลยอยากหาหาคนมาดูแลซึ่งกองเนี่ยก็ไม่ได้แบบ feedback อะไรเขา จนในที่สุดเขาก็เลยไม่ไปร่วมกิจกรรมใน สองสาม ครั้งหลัง นะครับซึ่งเขาบอกว่าพี่ปุ้ยก็บอกให้ให้ดูแลสุขภาพแต่ไม่ให้ feedback เรื่องคุณเคนเขาไปปรึกษาจนคุณอ้ำเนี่ยโพสต์แล้วเขาก็ก่อนที่พี่ปุ้ยจะแถลงข่าวนะเขาบอกว่า เรื่องสละสิทธิ์อ่ะเป็นสิทธิ์ของเขาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นกองประกวดอาจารย์ฟังแค่นี้ก่อนก่อนที่ว่าพี่ปุ้ยจะ มามาบอกว่าไม่ไม่ไม่ให้ประกวดต่อน้องพูดแล้วเนี่ยมันโอเคไหมจากโบรกกงโบรกเกอร์
เรียกตำแหน่งอะไรก็ได้
อ่ะ
เรียกตำแหน่งอะไรก็ได้แต่หมายความว่า เขาเข้า ร่วมประชุมด้วยหรือเปล่าล่ะ
เขาเป็นทีมงานเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมงาน
นั่นไง ก็ส่วนหนึ่งในทีมงานน่ะ เป็นส่วนในทีมงานที่มีโอกาสได้รู้อะไรบางอย่างที่นางงามทุกคนไม่รู้แต่ว่าเฌอเอมรู้คนเดียวมีไหม
อ่า อาจจะมี
อ่าถ้ามีข้อเดียวก็จบละ
เห็นไหมคืออย่างนี้คุณผู้ชมพอเป็นทีมงานถ้าไม่มีคือจบแต่ถ้าอาจจะมีมีข้อเดียวก็ถือว่าผิดกฎอยู่ดี
หมดแล้วไม่ควรแล้วค่ะ
ซึ่งก็เป็นอย่างที่อาจารย์บอกแหละครับเพราะว่าพอหลังจากน้องแถลงข่าววันนี้นะวันรุ่งขึ้นกองก็แถลงข่าว ซึ่งจริงๆเนี่ย วันที่น้องก่อนที่กองแถลงข่าวเนี่ยแฟนคลับน้องเขาก็เยอะ ก็ทุกคนก็บอกน่าจะเห็นใจน้องน่าจะเตือนน้อง
มันเห็นไม่ได้หรอกมันไม่มีความยุติธรรมก๊อฟ
อ่า
คือสมมติว่าถ้าเกิด ทุกคนรู้หนึ่งสองสามสี่ห้า แต่ถ้าเกิดเฌอเอมเขารู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแค่นี้ก็ไม่ได้แล้วก๊อฟ
ครับ
ถ้าหากทุกคนรู้หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่มีคนหนึ่งรู้หก
ครับ ก็ถือว่าได้โอกาสมากกว่าผู้เข้าประกวดคนอื่น
แน่นอน
ก็ถือว่าไม่แฟร์นะครับซึ่ง
ใช่ เพราะในการประชุมมันมีหลายเรื่องนะ เราจะดูตรงนั้นนะถ้าเป็นอย่างนี้เราจะไม่ยอมนะ
อ่ะเขาก็จะรู้แล้วอ๋อจะดูตอนฉันนั่งใช่ไหมฉันก็จะรู้ก่อน
ใช่จะดูหมดอ่ะ
อ่า
อืม
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยวันถัดมาคุณปุ้ยพี่ณะและคุณอ้ำเนี่ยก็นั่งสามคนเลยครับก็แถลงข่าว เธอก็ออกมาบอกเลยมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งระบุชัดเจนว่าห้ามไม่ให้นำพี่เลี้ยง คนใกล้ชิดคนสนิทได้หมดเลยนะอันเนี้ย
นั่นไงบอกแล้วจะเรียกอะไรก็แล้วแต่
เข้ามาช่วยเหลือในการเก็บตัว
จะเรียกอะไรก็แล้วแต่
เฌอเอมเนี่ยเรียกว่ามีสี่อันเฌอเอมพูดว่ามีนี่นะคะโบรกเกอร์กัลยาณมิตรพี่เลี้ยงนางงามและผู้จัดการส่วนตัวนั่นคือฝั่งนู้นเรียกฝั่งเฌอเอมเรียกฝั่งพี่ปุ้ยเรียกว่าพี่เลี้ยงคนใกล้ชิดคนสนิทเข้ามาช่วยเหลือในที่เก็บตัวซึ่งในในในสัญญาบอกเลยนะว่าถ้ามีตัดสิทธิ์ทันที
ก็นั่นไงบอกจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากเขาอยู่ในทีมงานของคุณจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แล้วคนคนนั้นเข้าประชุมในกองประกวดหรือเปล่า
ซึ่งจริงๆเนี่ยน้องน้องก็ไปยื่นขอคุณปุ้ยนะซึ่งคุณปุ้ยกล่าวนะบอกว่าจริงๆเนี่ยยอมรับว่าเฌอเอมพาเคนมาพบเพื่อต่อรองขอมีพี่เลี้ยงช่วยเหลือเพราะเธอป่วยจริงขอไม่เข้าร่วมบางกิจกรรมและขอเดินรอบ final walk final walk เนื่องจากตัดชุดตัดชุดมาแล้ว ทั้งทั้งทั้งที่ข้อยกเว้นที่เฌอเอมไม่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยแต่ขอขอเดินรอบ final เนี่ยแกบอกไม่รู้สึกไม่แฟร์เพื่อนอีกยี่สิบเก้าคนเขาเขาไปร่วมกิจกรรมกันอะ
ถูกต้อง
ก็เลยตัดสิทธิ์นะครับกรณีนี้ไม่ขอโทษเฌอเอมหมายถึงความผิดนี้นะเขาขอขอโทษไปที่คุณเคนเพราะควรจะรู้ว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม เพราะถึงแม้จะเป็นแค่การขายงาน
ไม่ใช่ จะไม่ใช่คำว่าขอโทษเดี๋ยวก็นึกว่าเราขอโทษกล่าวโทษ
อ่ากล่าวโทษเฌอเอมขอโทษดิ
ไม่ขอกล่าวโทษเออ
โทษเฌอเอมแต่ไปกล่าวโทษคุณเคนควรจะรู้ว่าอะไรเหมาะไม่อะไรไม่เหมาะ
อ่า อ่าถูกต้อง
เพราะแม้ว่าจะเป็นการขายงานแต่การประชุมทุกครั้งอ่า
เข้าประชุมไงที่พี่บอกไง
ก็จะทราบถึงความเป็นไปของกองรู้คอนเซปต์อย่าอ้างว่าประชุมห้าครั้งทุกครั้งที่ขายก็ต้องรู้ความเป็นไปในกอง
เพราะว่าเวลาประชุมมันต้องอดพูดไม่ได้หรอกเราจะดูอันนั้นนะเราจะดูอันนี้นะถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะไม่ยอมนะถ้าอันนี้เราจะดูแลเป็นพิเศษนะมีหมด
ก็ถามอาจารย์จริงๆเรื่องจบไปแล้วคุณผู้ชมคนที่ทำผิดกฎกอง ก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ไปส่วนคนจะนินทาคนจะพูดอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าพูดให้เชื่อได้แค่ไหน
มันก็แล้วแต่ความคิดเห็นของคน
ใช่
คือกติกาคือความถูกต้อง
ครับ ถูกต้องครับ
แต่ความคิดเห็นของของคนคือความถูกใจ
แล้วแต่พอนี้ต้องพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวทัวร์ลงเราสองคนเพราะแฟนคลับเขาเยอะนี่เราพูดตามกติกาคือเมื่อน้องผิดกฎก็ถูกตัดสิทธิ์ไปเป็นปกติ
คือกฎ มันคือความถูกต้องแต่ถ้าเราชอบมันคือความถูกใจ
ที่ก๊อฟจะถามอาจารย์งี้ก๊อฟเนี่ยเห็นน้องมีศักยภาพปีนี้เราทำผิดกฎไปแล้วอาจารย์ก็เราก็บายไปเพราะเราทำผิดกฎเนาะปีหน้ามาใหม่ดีไหมอาจารย์
ก็แล้วแต่ว่ากฎเขาเขียนว่าอะไร อย่าลืมสสบางคนทำผิดนี่เขามีการให้เว้นวรรคนะ
เขาให้ให้เราเว้นสักหลายปีถูกไหมอ่ะข้อที่หนึ่งอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้ากฎไม่ได้บอกว่าปีนี้ผิดแล้วปีหน้ามาใหม่ได้ก็มาได้
<laughs> อัน แต่ขณะเดียวกันก็ระวังอคติของกรรมการด้วย
เนาะคือมาแล้วอาจจะโดนอคติ
กรรมการอาจจะบอก
อืม
คนนี้เมื่อปีที่แล้วสร้างปัญหาไม่เอาหรอก มันก็เป็นไปได้ครับ อย่าลืมนะพี่เป็นกรรมการพี่บอกได้เลย
ครับ
ความสวยความฉลาด เป็นสิ่งที่คนเห็น
ครับ
สองอย่าง แต่นิสัยตอนเก็บตัวคนไม่เห็นหรอก เฉพาะทีมงานเห็น เราจะคุยกันเลย คนนี้ไม่มีวินัยคนนี้ไม่ให้ความร่วมมือคนนี้ทะเลาะกับคนอื่น
และทีมงานเขาทำมาหลายปีเนาะบางทีเขาเลือกโดยไม่เลือกนิสัยเขาก็อาจจะมีประสบการณ์ว่า
มีการประกวดผู้ชายนานาชาติครั้งหนึ่งพี่เป็นกรรมการด้วย
ครับ ครับอาจารย์ครับ
นะคะ แล้วก็ปรากฏว่าวันที่เขามากันวันแรกมีคนหนึ่งเป็นดาราไต้หวันก็
ครับ
เขาไม่มา
อ่า
เขาติดถ่ายละคร เพราะฉะนั้นวันประกวด คนจัดบอกเลย อาจารย์คนนี้ให้ได้ไม่ได้นะ ถามทำไม เพราะวันที่เราให้เขามาเขายังไม่มาเขาอ้างติดละคร แล้วถ้าเกิดเขาได้ตำแหน่งไปเราก็ต้องทำกิจกรรมให้เราหนึ่งปี แล้วถ้าเกิดเขามีการถ่ายละครแล้วเขาไม่มาเราจะทำยังไงกับเขา เพราะฉะนั้นอันนี้ ไม่ได้นะอาจารย์
กองเลือกแล้ว
เขาเลือกเลยเพราะว่า คือ ก็นางงามแทบทุกแห่งนางงามในงามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เขาต้องทำหน้าที่หนึ่งปี
ครับ
ไปนู่นไปนี่เป็นงานการกุศลไปอะไรต่างๆนานาแต่ถ้าเกิดเขามีภาระอย่างเงี้ยให้ได้เหรอ วันนั้นนี่เขามาบอกเลย ซึ่งที่แรกพี่ดูเออ หนุ่มไต้หวันคนนี้หล่อ เขาบอกจะไม่หล่อได้ไงอาจารย์เขาเป็นดารา รู้ได้ไง ก็วันแรกที่มาเขายังไม่มาเขาขอมาวันรุ่งขึ้น ทำไมเขาติดถ่ายละคร
คืออาจารย์กำลังเล่าให้ฟังว่ากองก็เลือกคนที่พอเก็บตัวเนี่ยเราจะรู้นิสัยใจคอกัน
มันต้องทำหน้าที่ได้ไม่งั้นเวลาที่เขาได้ได้คนชนะและรองเขาจะพูดทำไมว่าหากแม้นผู้ที่ชนะไม่สามารถทำหน้าที่ได้รองก็จะทำหน้าที่แทน ซึ่งคนนั้นก็ถูกปลดไป
ซึ่ง นี่คือเรื่องที่หนึ่งอาจารย์ก็บอกว่าแล้วแต่ กลับมาอาจจะมีเรื่องคอรหาอาจจะไม่ไม่ได้ตำแหน่งใดๆก็ได้
กรรมการบางคนอาจจะมีอคติไปแล้ว
มีข่าวต่อไปพอน้องไม่เข้ารอบใช่ไหมอาจารย์มันจะมีวันเขากำหนดวันประกวดมาแล้วอะน้องจัดแฟนมิตตรงกับวันประกวดเลย คิดได้ไหมว่าก็อยากดูอยากมีส่วนร่วมก็เลยจัดแฟนมิตแล้วก็ไปดูด้วยกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง
ก็แล้วแต่เป็นกลยุทธ์
อ่าอันนี้อาจารย์เรียกว่ากลยุทธ์เพราะจริงๆในในก็ตามเพจนางงามคนก็พูดถึงโอ้โหจัดวันตรงกันเลยเหรอ
กลยุทธ์
อ่ะนี่คือภาพรวมของเฌอเอมอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อผิดกฎเฌอเอมก็ออกไปส่วนจะกลับมาใหม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับน้องกับกองประกวดแล้วก็มีกฎใดๆหรือเปล่า
คือถ้าไม่มีกฎเขามาได้แต่พี่เตือนไว้ก่อน ให้ระวังอคติกรรมการกรรมการจะบอก คนอย่างนี้ไม่รู้สิเมื่อคราวที่แล้วทำอะไรที่มันไม่ถูกกฎไม่ถูกระเบียบแล้วเราจะไว้ใจได้ยังไงคือมันมีคนคิดอ่ะมันห้ามไม่ได้หรอก
ไปต่อจบเรื่องเฌอเอมนะคุณผู้ชมก็อ่ะผิดกฎออกไปจะประกวดมาหรือไม่แล้วแต่วันที่เขาประกวดจัดแฟนมีตก็จัดด้วยอ่ะนี่เป็นกลยุทธ์อาจารย์ว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ หวยไปตกที่อีกคนหนึ่ง คุณแพรวคุณแพรวเนี่ยนะคะเป็นรองอันดับหนึ่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันสิบแปด ปีรองจากนิคลีนปรากฏว่าคุณอ้ำอะครับคุณอ้ำที่เอ่อเป็นคนโพสต์คนแรกเรื่องเฌอเอมเนี่ยเขาก็มาจากเวทีมิสไทยแลนด์เวิลด์นั่นแหละแล้วก็เป็นคนทำงานปีที่คุณแพรวซึ่งแพรวเนี่ยก็เชียร์นะสวยเหลือเกินก็ชอบมาก ด้วยเขาบอกว่าอ้าวอย่างนี้เขาสนิทกันคือชาวเน็ตสวนเลยบอกว่า อ้ำสนิทกับแพรว เขามีรูปที่เอามาลงเนี่ยไปฟิตเนสที่เดียวกันอย่างนี้ถือว่าเป็นคนสนิทไหมอาจารย์ถ้าดูอย่างนี้เฉยๆ
อันนี้เราไม่รู้
ครับ
มันมีรูปแค่นี้
เนี่ยรูปไปฟิตเนสด้วยกันนู้นนี้
ก๊อฟจะตัดสินคนด้วยรูปเดียวไหม
เนี่ยเขาถาม ไม่ครับอาจารย์อ่า
อ่าโอเคพี่ก็ไม่ตัดสินเหมือนกัน
เนี่ยนี่มีคนเอามาแล้วอ้ำกับแพรวล่ะแค่คุยกันถือว่ารู้จักไหมอ้ำเข้าประชุมทุกครั้งอีกสนิท ทุกครั้งสันอีกสันนิษฐานได้ไหมครับว่า พี่สาวถามก็ฉันนะว่าสนิทนะ
คนที่เคยรู้จักกันมันน่าจะมีนะแต่ว่าเขาทำงานอะไรด้วยกันหรือเปล่า
นี่ไงเล่าให้ฟังว่าเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยปีที่คุณคุณอ้ำทำอยู่อยู่ที่ Miss Thailand World เนี่ยปีนั้นเนี่ยแพรวได้รองอันดับหนึ่งก็ทำงานร่วมกันเคยทำงานร่วมกัน นี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองเขาก็นินทาเฉยๆนะอาจารย์เขาบอกว่าตอนที่วันรับสมัครเนี่ยจริงๆอายุสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดอยู่ ปรากฏว่าแพรวเนี่ยอายุเกินวันสุดท้ายกติกาขยายขึ้นมาใหม่เป็นสิบแปดถึงยี่สิบแปดน้องก็เลยมาสมัครได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเอ๊ะยังไงหรือยังไง
นินทากันเข้าไปเถอะหน้าวุ่นวาย
ทำให้
ที่จริงกติกาวางแล้วต้องอยู่แค่นั้นนะ
อ่าอาจารย์บอกว่าณวันนั้นเนี่ยไม่น่าเปลี่ยนกติกา แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะอะไรกันเนาะแต่คิดว่า
แต่ยังไงก็ตามประกาศแล้วต้องเป็นเช่นนั้น
ตอนประกวดเนี่ยปีตอนที่เขาประกาศ
ถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนก่อนรับสมัคร
คุยกันซะให้เสร็จ นี่ที่ตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า เคยเปิดตอน สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด จู่ๆก่อนวันรับสมัครไม่กี่วันก็เปลี่ยนกติกติกาใหม่ ขยายอายุเป็น สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปี ซึ่งปีนั้นปีนี้แพรวก็สุดเพดานแต่จริงๆพอยี่สิบแปดเนี่ยมันมีหลายคนที่อายุแบบสุดท้ายแล้วก็สวยๆมาเยอะเหมือนกันนะก็อาจจะไม่ใช่แพรวคนเดียวหรอกตอนนี้มันก็เลยเกิดการนินทาเรายกอันนี้ขึ้นมา อาจารย์เราจะคิดยังไงดีเขาสนิทกันได้ไหมหรือว่าเราจะมองยังไงให้มันแบบ
ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาทำงานด้วยกันหรือเปล่าล่ะ
อ่า
ถ้าแค่รู้จักกันนี่พี่ว่ามีหลายคู่เลยนะ
ใช่เขาต้องเคยรู้จักกันเพราะว่ามันหลายหลายคนก็เป็นเวทีนู้นเวทีนี้มา
<laughs> อ่า แต่อย่างอันนั้นเนี่ยในเมื่อเขาเอ่ยชื่อแล้วเป็นโบรกเกอร์ก็แสดงว่าทำงานด้วยกัน
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้ปีนี้สองคนนี้ เขามีการทำงานด้วยกันในตำแหน่งไหนบ้างไหม
อ่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าณวันก่อนประกวดคุณจะเคยทำงานด้วยกันอะไรมาแล้วก็แล้วแต่แต่ณวันประกวดเนี่ยคุณทำงานร่วมกันอีกหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ่า ส่วนถ้าเกิดบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาทำงานร่วมกันตอนประกวดคุณก็ไปรื้อเวทีนู้นสิ ไปรื้อเวทีนู้น
เฮ้อ
ใช่ไหม
สิบตุลาคมรู้แน่ว่าใครคือผู้ได้มง เฮ้อเอางี้อาจารย์
พี่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้คนจะเบื่อ
เวล
คนจะไม่ตาม
มันดราม่าเยอะแยะไปหมดเนาะ
ใช่คนจะไม่ตามคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คนเบื่อแล้วก็ไม่อยากจะสนใจเวที
อ่างั้นก็ต้องไปเวทีอาจารย์นิดนึงมิสทิฟฟานี่เพิ่งประกาศ สามสิบเอ็ด คนผู้เข้ารอบสุดท้ายเริ่มจากจะบอกมีประกาศ สามสิบ คนปรากฏว่ามีสองคนสุดท้ายคะแนนเท่ากัน
อ่าฮะมันเคยมีแล้ว
ก็เลย ก็เลยเป็น สามสิบเอ็ด คนอันนี้ไม่ได้ดราม่าก็แค่งงว่าเออทำไมสามสิบเป็นสามสิบเอ็ดก็ต้องมาตอบ
มันเคยมี
มันก็เลยต้องมาตอบคำถามหลายหลายปีมีใช่ไหมอาจารย์มันมีด้วยเหตุผลอะไรอาจารย์สำหรับปีที่
ก็อย่างที่บอกคะแนนเท่ากันไง
ก็เลือกไม่ได้เลือกได้ไหมสมมุติเราต้องเอาสามสิบคนจริงๆสองคนเนี้ยมีข้อตัดสินว่าเราต้องเลือกอะไรหรือเอาคะแนนเป็นตัว
อ่า ก็มันอยู่ที่กรรมการเขาถกกันว่าเสียดายไม่เสียดาย
อ่า
ถ้าเขาสามารถตัดได้โดยไม่เสียดายเขาก็ตัด
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันเสียดายจริงๆ
อ่า
ก็ไม่ตัด
แสดงว่าต้องเสียดายจริงๆก็เลยได้มาเป็นสามสิบเอ็ดคนก็ปรากฏว่าพอประกาศผลไปแล้วเนี่ยก็มียูทูบเบอร์คนดังคนหนึ่ง เขาก็โพสต์ว่าอุ๊ย มีพนักงานเก่าของเขา เคยใช้วุฒิปลอมไปสมัครงานที่บริษัทเขาแล้วก็บอกว่าครอบครัวมีปัญหาแล้วก็เขาให้เงินไป สองหมื่น บาทนี่คนนี้ขึ้นมาแล้ว นะครับ เขาก็เป็นห่วงว่านี่คนเนี้ย เขาขึ้นโรงพักเลยนะคุณมิวกี้เนี่ย ไปแจ้งว่าเอ้ยใช้วุฒิการศึกษาปลอมมาสมัครงานแล้วเขาก็ให้เงินไป สองหมื่น บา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 ตอนนี้อยู่บนเวทีประกวดแถมเข้ารอบสามสิบเอ็ดคนด้วยระวังไว้นะขึ้นไปอีกนิดนึงเขามีแฮชแท็ก เออทีมงานขึ้นหน่อยจะอ่านให้ฟังเขามีแฮชเราไม่ควรปล่อยให้คนทำไม่ดีลอยนวลหน้าตาเฉยถูกต้องไหมคะ มั่นใจว่าเพจ เพจนี้ไม่เคยทำร้ายใครแต่เรื่องนี้ขออนุญาตไม่ คือเขาก็เหมือนมัน เตือนเตือนมิสทิฟฟานี่แหละว่าให้ดูให้ดีอาจารย์เรื่องที่ขออนุญาตไม่ปล่อยผ่าน ยังไงดีอ่ะเขาบอกมีหนึ่งในสามสิบเอ็ดคนเนี่ยเนี่ยเขาบอก
คือกรรมการเขาก็คงจะต้องศึกษารายละเอียดนะก๊อฟ
ครับ
คือไม่ใช่พอใครพูดอะไรปั๊บแล้วเราคว้าเลยมันก็ไม่ใช่นะก๊อฟนะ
ครับ
มันก็ต้องศึกษารายละเอียด
อ่า
แต่เรื่องวุฒิการศึกษาปลอมเนี่ยมันเป็นปัญหาของการทำงาน
อ่าฮะ
แต่มันไม่ได้ปัญหาการประกวด
เมื่อกี้เราคุยกันก่อนหน้าก็มาบอกว่าบริษัทนี้ก็อ่านรายละเอียดมาเหมือนน้องเนี่ยเหมือนเอาวุฒิการศึกษาปริญญาตรีปลอมปริญญาโทอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาไม่ปลอม
คือถ้าการศึกษาเนี่ยเขาไอ้ไอ้การทำงานเขากำหนดไว้ว่าคนจะมาสมัครต้องจบปริญญาตรี
อ่าดังนั้นเธอต้องมีปริญญาตรี
และเราไม่จบแล้วเราไปสมัครอันนั้นนะผิด
ผิด
แต่ประกวดนี่พี่จำได้ไม่มีนะ
ก็เดี๋ยวต้องไปไปตามดูอันนี้เพิ่ง
ไม่มีเพราะพี่เคยมีเด็กหัวโปกที่อยู่มัธยมมาประกวดอยู่เลย
อ่าก็อาจจะแบบมหกก็ยังได้อ่า
ใช่ เพราะฉะนั้นวิธีการศึกษาปลอมไม่มีเพียงแต่ว่าถ้าจะมองก็มองในแง่เอ๊ะเป็นคนมีจริยธรรมหรือเปล่า
อ่า
ซึ่งอันนั้นก็ไม่ได้หมายความสรุปทันทีก็ต้องศึกษาดูก่อน
ไปดูว่าจริงๆแล้วพอก็ผ่านไปผ่านมาท้ายที่สุดคดีนี้มันก็เหมือนเงียบหายไปแล้วไม่แน่ใจว่าถอนฟ้องหรือเปล่าด้วยซ้ำคือเหมือน มันเหมือนถูกนินทาอยู่ตอนนี้
ถึงบอกไงการที่เราทำงานใหญ่เนี่ย
ครับ
ต้องหนักแน่น ไม่ใช่ใครพูดอะไร แล้วเราก็เชื่อ
อ่า
นอกจากอย่างที่เขาเคยปลดนางงามหรือรองนางงาม ที่นั่งแหกแข้งแหกขาอันนั้นภาพชัด
อ่า
หรือนางงามคนหนึ่งเคยใช้คำพูดหยาบคายในการโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ครับ
อันนั้นชัด แต่อันนี้คือคนพูด มันไม่ได้มีอะไรเป็นหลักฐานแต่ก็ไม่ได้ความว่าเพิกเฉยนะ ก็ต้องมีการสืบ
กองอาจจะเรียกมาคุยหน่อยว่าเอ๊ะตรงเรื่องนี้จบยังไงสมมติสมมติเขาจบแล้วอย่างที่อาจารย์บอกมาอาจจะ
อ่า แต่อย่างที่พี่บอกวุฒิการศึกษาไม่เกี่ยวกับการประกวด
แต่สมมติเขาเคยทำจริงมันก็จะไปโดนข้อหาว่าเอ๊ะ
มันมีปัญหาด้านจริยธรรม
เขาก็จะดูว่าน้องคนนี้จริยธรรมในการ ใช้ชีวิตมันแย่แค่ไหนควรจะได้ตำแหน่งหรือเปล่าอ่ะอาจจะไปโดนข้อหานั้น
ใช่ ค่ะ
เฮ้ออย่างที่อาจารย์บอกดูนางงามอะเนาะถ้ามันมีข้อนี้
คือถ้าดราม่ากันเรื่อยๆนะอีกหน่อยนะ
ครับ
จะไม่มีใครสนใจเวทีนางงามใดๆทั้งสิ้น เพราะจะกลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องของการมาทะเลาะเบาะแว้งมีประเด็นปัญหากันเพื่อนพี่ว่านะ คนเข้าประกวดต้องมีน้ำใจนักกีฬา
อ่าอันที่หนึ่งอาจารย์บอกว่าผู้เข้าประกวดทุกคนเวลามาประกวดคุณต้องมีน้ำใจในกีฬาทำไมครับอาจารย์
อย่าแพ้ไม่เป็น
อ่า
พี่จะบอกให้ว่าตั้งแต่พี่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับ
หลายหลายเวทีนะคะ พอคนเข้ารอบห้าคนสุดท้าย หรือสามคนสุดท้าย บัตรสนเท่ปลิวว่อนค่ะสมัยก่อนที่ยังไม่มีดราม่านะ
ยังไม่ยังยังไม่มียังไม่มีแบบพวก ไลน์เลย เฟซบุ๊กอะไรต่างๆ
อ่า บัตรสนเท่ปลิวว่อนเลยค่ะ
คนนั้นเป็นเมียน้อยคนนี้
คนนี้เคยเป็นเมียน้อยคนนี้เคยขายตัวคนนี้เคยนั่งดริงโอ้ยมาเยอะแยะไม่รู้
เมียน้อย
แต่ถ้าไม่เข้ารอบก็จบไป
จบ เพราะฉันแพ้เธอฉันต้องเหยียบย่ำเธอ
อ่านี่คือเรื่องของ
น้ำใจในกีฬาอ่ะ
นักกีฬาแต่ที่สองพี่ก็อยากจะบอกว่าคนเข้าประกวดเองก็ควรจะรู้ตัว
ครับ
ถ้าแม้นว่าตัวเองมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วน ผิดคุณสมบัติข้อนั้นข้อนี้ก็อย่ามาให้มันเป็นปัญหาเดี๋ยวก็ดราม่ากันแบบนี้แล้วคนจะเบื่อเวที
แล้วยิ่งในยุคแบบนี้เนี่ยเขาขุดกันเก่งมากๆเลยนะ
นักสืบไซเบอร์
ต้องยอม
อ่า เพราะฉะนั้นก็ทั้งสองอย่างคนเข้าประกวดคนอื่นเมื่อแพ้ก็ต้องยอมแพ้ด้วยน้ำใจนักกีฬาส่วนคนที่มาเข้าประกวดทั้งหลายต้องรู้ตัวว่าตัวเอง
ครับ
qualify หรือไม่ถ้าเกิดตัวเองไม่มีคุณสมบัติผิดข้อนั้นข้อนี้ก็อย่าไปมา
เนาะคนจะได้ดูนางงามอย่างมีความสุข
ก๊อฟจำได้ไหมพี่เคยพูดแล้วอดีตคุณลบไม่ได้คุณเคยทำอะไรไว้ล่ะ
ครับ เห็นหมด
เออแล้ววันนี้คุณเกิดสวยมีโอกาสขึ้นมาแต่ไอสิ่งที่คุณทำไว้ข้างหลังอ่ะ
จริง
มันไล่ตามคุณมา
ชัดเลยเวทีนางงามเนี่ยเห็นเราเคยเห็นคนที่ได้มงกุฎแล้วหลุดเพราะอดีตก็เห็นมาแล้ว
จำได้ไหมมิสไทยแลนด์คนหนึ่งอ่ะ รีบกลับออสเตรเลียเลยอ่ะเพราะหลังพอจากได้ปั๊บ หนังเอ็กออกมาเลย
อุ้ยตายเดี๋ยวช่วงเบรกต้องถามหน่อยว่าใครทำไมฉันไม่รู้เรื่องเอาอย่างนี้ก็จะสรุปเรื่องนี้ว่า
หนังเอ็กออกมาเลยเธอเธออ้างว่าเธอต้องไปถ่ายแบบที่นิวยอร์ก แต่ที่จริงไม่ใช่ เพราะหลังจากมีเรื่องปั๊บคนก็เอามาแฉเลยว่า
อ่า
ตอนสมัยเธออยู่ออสเตรเลียเธอเคยถ่ายหนังเอ็กแล้วเขาก็เอาหนังเธอมาเผยแพร่
เห็นมา
พี่ยังเคยได้ดูเลย
อย่างนี้ถึงที่บอกว่าอดีตลบไม่ได้ดังนั้นทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับดูเอาสนุกดูเอาสนุกไหนมีข้อความจากทางบ้านมาเห็นอยู่นะมีคนพูดเรื่องนางยังยังมีคนพูดเรื่องนางงามมาอันนี้ก็เบรกดีกว่าเดี๋ยวกลับมาจะมาคุยเรื่องนางงามแล้วจะไปเข้าเรื่องที่จริงๆอ่ะเก็บไว้เบรกสองเพราะไม่อยากพูดเบรกหนึ่งไม่อยากดูคลิปใดๆทั้งสิ้น สารสาสน์ราชพฤกษ์ช่วงหน้าคุยกันสักครู่เดียวครับ พี่ปาน ฮัลโหลพี่อย่าเปิดไมค์นี้ไว้เวลาพี่เปิดไว้อะเวลาอาจารย์พูดมันจะเข้าสอง